สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Standing Thailand เพราะเวทีแห่งนี้นะครับไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันต้องดวลกับสิบนักสู้ด้วยการตอบคำถามแบบตัวต่อตัวใครตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดจะต้องตกลงไปจากเวทีแห่งนี้หากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้งสิบคนนะครับรับไปเลยครับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท และผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะครับเป็นผู้ประกาศข่าวจากทางช่องเจ็ดสีคุณหนุ่มอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอครับ
เอาละครับนี่คือการดวลครั้งแรกของคุณแล้ว
ตื่นเต้นดีฮะ
เมื่อวานเราคุยกันมาแบบเขาเรียกเอ่อมีการข่มกันเล็กน้อยนะฮะเออพูดตรงๆเลยไม่ชอบอะไรบิวเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่อยากจะให้ตกไปท่าสวยๆฮะชุดเขาสวยมากนะครับอยากจะให้มันพลิ้วลงไปนะฮะ
อ๋อ ครับ
ให้เขาลงไปนะครับ นี่จะดูดีหมดเลยครับ
อ๋อดูดีหมดเลยอ๋อนี่แสดงว่าดูแย่สุดนะฮะ
ครับผม ดูก็แต่งตัวแล้วครับ
นะนะนะ แหมก็กล้าพูด ให้เกลียดชุดลายจุดหนูด้วยค่ะ
เอาละครับพร้อมไหมครับคุณหนุ่ม
พร้อมครับ
วันนี้แหละครับจะได้รู้แล้วว่าการดวลครั้งแรกใครจะอยู่ใครจะไป
เตรียมท่าตกไว้หรือยัง
ของพี่อะค่ะเตรียมหรือยัง
อ่า
โอ้โหวันนี้สนุกแน่นอนเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อคุณเดินเข้าไปประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ และนี่คือก้าวที่หนึ่งสู่เงินล้านของคุณหนุ่มอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงส่วนบิวแม่บ้านมีหนวดสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้ คำถามแรกเริ่มที่บิวครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำนี้หมายถึงผู้หญิง
นารี
ถูกต้องครับ
อันนี้ได้ล้านแล้วใช่ไหมครับ
กรี๊ดเหมือนได้ล้าน
ดีใจเหมือนได้ล้านเลยนะฮะ
อย่างน้อยก็ไม่ตกคำถามแรก
เกินเป้าหมายแล้วแล้ว
ใช่ค่ะถือว่าสำเร็จแล้ว
เอาละครับ สำเร็จแล้วความ
หนูจะต้องปกป้องเงินล้านให้ได้ค่ะ
อ๋อ
อ่าละครับกลับมาที่คุณหนุ่มครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ คำนำหน้าเพื่อแสดงว่าเป็นเพศหญิง
นาง
ถูกต้องครับ กลับมาเร็วไหมฮะบิว
เร็วเกินไปค่ะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
อ่าแต่ถือว่าเกินเป้าเราแล้วนะ
โอเคค่ะหนึ่งคำถามได้แล้วค่ะ
อ่าแล้วครับ ตอนนี้คลายความกดดันไปแล้ว
ไม่ค่ะยังกดดันเหมือนเดิมค่ะ
เพิ่มความกดดัน
ยี่สิบวินาทีต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกและคำถามของบิวก็คือ
งูใหญ่มี
งูใหญ่มีหงอนเป็นสัตว์ในนิยาย
นาค
ถูกต้องครับ
อ๋อเป็นสัตว์ในนิยายเมื่อกี้ดิฉันนึกถึงเรื่องแบบ
อ่า
หนังเมืองนอก ดีนะไม่ตอบต้องผิดแน่เลย
จะไปนึกทำไมอ่ะเราก็โผล่ตามแม่น้ำโขงไม่ใช่เหรอ
คุณคะคุณคะ
อะไรคะ
ถึงเราจะเลิกกันแล้วแต่เราก็เลิกกันด้วยดีนะคะ
ขอโทษเลยนะคนอย่างพี่ได้หน้าแล้วลืมหลัง
เออ
เอาละครับกลับมาที่คุณหนุ่มกันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ โลหะผสมระหว่างทองคำเงินและทองแดง
นาคครับ
ถูกต้องครับ ออกเสียงเหมือนกันแต่สะกดคนละแบบกันกอไก่กับคอควายนะครับเอาละครับมาแล้วครับบิว
กอไก่
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หญิงในเทพนิยายอยู่บนสวรรค์
นางฟ้าค่ะ
ถูกต้องครับ
ทำไมทำไมบอสไม่เอาพวกคำถามซาตานอเวตามาถามเขาอะ
เขาเลือกจากใบหน้าของดิฉันค่ะ
โอ้ สวยจริงๆเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
ใช่ค่ะ
สวยไม่มีที่ติไม่มีที่ติสักจุดสวยไม่น่าจุดติ
เอ๊ะเหมือนจะชมนะเหมือนจะชม
ชมชมใช่ไหมคะชมโอเค
อ่า เอาละครับกลับมาที่คุณหนุ่มอีกหนึ่งครั้งยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ต้นไม้จากป่าหิมพานต์ที่มีผลเป็นหญิงสาว
นารีผล
ถูกต้องครับ เร็วไหมฮะบิว
เกินไปค่ะเกินไปจริงๆ
ในสายตาว่าไม่พ้นอันเนี้ย
ให้กำลังใจบิวนะครับตั้งสติให้ดียี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ น้ำที่ทำพิธีเสกให้อาบกินประพรมเพื่อความเป็นมงคล
โดนประจำค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ถูกต้องครับ ไม่เวลาเราโดนแล้วเป็นไง
ก็ แสบผิวบ้างค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็พัฒนาขึ้นค่ะหลังจากที่เรามีพลังเพิ่มขึ้น จริงๆหนูเป็นนางฟ้านะคะจริงๆหนูเป็นนางฟ้า
นางฟ้า
นางฟ้า
นางฟ้าที่ขนกระเบื้องขึ้นโบสถ์เหรอ
พี่เปลี่ยนได้ไหมไปถามเขาก่อนได้ไหมหนูเริ่มไม่อยากเห็นเขาแล้ว
กลับมาที่คุณหนุ่มครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ตาแดงนรกกุ้งเสียบเป็นชื่อของ
น้ำพริกครับ
ถูกต้องครับ บิวยิ้มยิ้มได้คำถามนี้ตอบได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะน้ำพริกชอบทานค่ะ
โอ้โห เอาละครับ
ถึงจะโตเมืองนอกแต่ก็ชอบทานน้ำพริกค่ะ
อ๋อนี่ไปโตเมืองนอกนอกโลกเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แม่ไปจับมือทำไม
ขอโทษขอโทษลืมตัว
ไอ้รอบๆเนี่ยไม่ได้เป็นทีมเดียวกันหรอกเหรอคะ
อ้าว
เราต้องลุมเขาสิลุมเขา
ลุมเราแล้วได้สนุก
ไม่หมายถึงว่าให้กำลังใจบิวอ่านะครับกลับมาที่บิวนะครับต้องตอบให้ถูกยี่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ
โอเคค่ะโอเค
เจ็ดสาวน้อยพลิ้วสาริกาเป็นชื่อของ
น้ำตกค่ะ
ถูกต้อง ง่ายก็จะง่ายงั้นเลย
นึกว่าตกลงไปแล้วนะฮะ
เฮ้ย
ผ่านมาหลายคำถามแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม
ไม่ค่ะเหมือนเดิม <laughs> เสียวสั่นมากเลยตรงเนี้ยงึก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 อ่ะ
มาที่คุณหนุ่มกันบ้างนะครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ น้ำที่กรองให้สะอาดแล้วจ่ายให้ประชาชนบริโภคใช้สอย
น้ำประปาครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่บิวแม่บ้านมีหนวดยี่สิบวินาทีกับคำถามนี้ครับ สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจซาบซึ้งสวงในอกเรา
เร็ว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  เร็วบิว
น้ำท่วมอ่ะ
แล้วครับแล้วครับแล้วครับ หมดเวลา
ง่ายอ่ะ
โอ้โหบิวไม่รู้เลยเหรอ
หนูเกิดทันที่ไหนล่ะคะเพลงเนี้ย
นี่เพลงนี้ต้องให้คนนี้ตอบ
โบราณท่านว่า
นี่
บรรดาช้างสารงูเห่า
นี่
เขาให้ตอบไม่ใช่ให้ร้อง
ให้ให้ให้ชื่อชื่ออะไรฮะชื่อเพลง
ชื่อเพลงเพลงที่สุรพลร้อง
ค่ะ
เพลงอะไร
ชื่อเพลงฮะ
เพลงอ่าอะไรน้ำตาจ่าโท
ถูกต้องครับ
เก่งมากนะเก่งมากน้ำตาจ่าฮัลโหล
bye bye นะบิว bye bye
เอาละครับ การดวลครั้งที่หนึ่งนี้นะครับผู้ชนะคือคุณหนุ่มอนุวัฒน์ครับ และอย่างที่บอก ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้
โอ้ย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 
เอาผ้าผิวผ้าผิวผ้าผิว
โอ้ย ไม่ไม่เล่นไม่ได้เหรอไม่ไม่โอ้ย
ไม่ต้องบอกว่าบิวนี่เป็นคนที่ให้เกียรติรายการมากเพราะแต่งชุดมาเตรียมตกอย่างเต็ม
ยังไงฮะ
โอ้ยสั่นเลยอ่ะงึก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 อ่ะ
งึกงึก
คุณพระคุณเจ้ากลัวความสูงด้วยไง
และตกหลุมในครั้งนี้นะครับ ออกไปนอกโลกเลยนะฮะ
พร้อมไหมครับบิว
พร้อมก็ได้ค่ะ
รู้สึกทรมานไหมในการรอในการที่จะตก
ผ้าผิวผ้าผิว
ในระดับหนึ่งค่ะตอนนี้ค่อนข้างทรมาน
ทรมานมือสั่นอยู่ตอนนี้
ปากก็สั่นค่ะตอนนี้งึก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 
เอาละครับ สั่นแบบนี้
ค่ะ
เราอยากเห็นคุณทรมานต่อไปเดี๋ยวไปตกช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณาครับ ออมแอมมีอะไรอยากจะบอกคุณหนุ่มไหม
แอมเนี่ยสวยเผ็ดแล้วก็ดุนะคะ
โอ้โห สวยเผ็ดดู
สวยเผ็ดดุ
แม่เข็ดฟัน ถ้าเกิดน้องตกลงไปนะพี่นี่แหละจะเป็นคนแรกที่วิ่งไปรับน้องเองครับ
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว สี ที โอ เอ Note and Clean สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ไวตามิลค์ดับเบิลช็อกโก ปลากระป๋องมงกุฎทะเล
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับถึงเวลาส่งผู้แพ้จากการดวลครั้งแรกลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่เอคะ
ครับ
ก่อนที่จะหล่นลงไปให้น้องบิวเนี่ยลาแฟนเก่ากับสามีคนปัจจุบันก่อนไหมคะ
ไปไป ไปลงนรกซะเถอะที่รัก
อยากจะพาคุณไปด้วยค่ะที่รักเดี๋ยวดิฉันจะไปรอคุณในนรก
อ้าวคุณบิว มีอะไรอยากจะพูดกับคุณหนุ่มสักนิดไหม
พี่หนุ่มคะหนูแค่อยากจะฝากไว้ค่ะ
ครับ เงินล้านไม่แบ่งนะครับ
อ้าว
อ่าอยากให้บิวฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับตอนนี้
ก็รายการของเซนนี่แหละค่ะทั้งหมดอยู่ที่เซนหมดเลยค่ะกี่รายการกี่รายการก็ติดตามหนูได้ค่ะแล้วก็เจอกันได้ทุกเช้าค่ะจันทร์ถึงศุกร์เวลาเอ่อเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงค่ะเจ็ดสรตีเจอกันได้เพราะว่าหนูมีของแจกทุกๆวันค่ะ
ครับ อ่า เรียกว่าเปิดมาแจก เรียกว่าเปิดมาแจก แจก
อุ้ยอุ้ยนี่ตกใจ
ไม่ได้ตั้งตัวล่ะ
อะ
ไม่ได้ตั้งตัว
อะ ลงไปเรียบร้อยแล้วมาดูกันครับว่าค่าหัวนะครับของบิวคือเท่าไหร่ครับ สองหมื่นบาท โอ้โห สองหมื่นแล้วนะครับเรียกว่าอาจจะไม่ได้เสียแรงเยอะนะครับได้สองหมื่น
ครับ อืม
เก็บสะสมไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้เอาละครับ
เฮ้ย สบายใจแล้วกลับบ้านคุ้มแล้วฮะสองหมื่น
ผ่านไป ในการดวลครั้งแรกเรียบร้อย
ครับ
มองไปรอบๆครับนักสู้ที่เหลือเก้าคนใครจะเป็นการดวลครั้งที่สองของคุณครับ หมายเลข
อยู่ไหม เอาไหมครับ
แล้วแต่
เชี่ยวเชี่ยวเพชรมันต้องเก่งแน่เลยอ่ะ คนนี้น่าจะเป็นครูพี่บอลพี่บอลเราอยู่ด้วยกันก่อนพี่เราอยู่ด้วยกันก่อน นักคอมเอาไว้นิดนึง I can อ่ะทำทำทำร้ายจิตใจคุณตั๊กนิดนึงนะครับ เรื่องอ้อมแอมครับ
หมายเลขแปดอ้อมแอม แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชลดาบุภาแสงนะคะ เป็นนักศึกษาค่ะ อยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
โอ้ย
เรียนทางด้านไหน
อยาก
ค่ะ
เรียนทางด้านไหนครับ
เอ่อเรียนการเมืองการปกครองค่ะ
การเมืองการปกครองเอาละสิ
ไว้เราเป็นเด็กที่นอกลู่อยากให้มีคนปกครองจังเลย
ถ้าเกิดน้องตกลงไปนะพี่นี่แหละจะเป็นคนแรกที่วิ่งไปรับน้องเองครับ
โอ้
แหมรับน้องรับน้องวันนั้นลูกตกบันไดบ้านยังไม่เห็นรับเลย
ลูกลื่นลูกลื่น อย่าไปเชื่อมันคนขี้เหร่รักจริงเชื่อนะ
อ้อมแอมมีอะไรอยากจะบอกคุณหนุ่มไหม
ค่ะ ก็อยากจะบอกพี่หนุ่มนะคะว่าแอมเนี่ยสวยเผ็ดแล้วก็ดุนะคะ
โอ้โห สวยเผ็ดดู
สวยเผ็ดดุ
ลักษณะพี่บอลมีอะไรจะพูด
สวยเผ็ดดุเผ็ดขนาดนี้พี่ต้องซีด
เก่งเก่งเก่ง
แม่เข็ดฟัน
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือการดวลครั้งที่สองของคุณหนุ่มอนุวัฒน์ นี่คือก้าวที่สองสู่เงินล้านของคุณหนุ่มอนุวัฒน์อ้อมแอมสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามเริ่มที่อ้อมแอมครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ขนมที่นิยมนำมาฉลองในงานวันเกิด
เค้กค่ะ
ถูกต้องครับ
ไอ้ยาไอ้ยา
ยากเหมือนง่ายๆเหมือนขนมเค้กเลยว่าง่ายๆกลับมาที่คุณหนุ่มครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ
ดูน้องเขานิ่งมากเลยนะ
แป้งทอดที่ชาวอเมริกันนิยมทานเป็นอาหารเช้า
แพนเค้กครับ
ถูกต้องครับ ก็นิ่งเหมือนกันนี่
เฮ้ย เก็บอาการเก็บอาการนะ
กลับมาที่อ้อมแอมครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ขนมอบชิ้นเล็กรูปร่างแบนทำจากแป้งสาลี
คุกกี้ค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้โหรู้สึกหมวดคำถามนี้ดูแล้วอิ่มๆยังไงไม่รู้นะ
หิว
เอาละครับมาแล้วครับคุณหนุ่มครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ขนมปังแผ่นหั่นแบบประกบคู่กันมีไส้ตรงกลาง
แซนด์วิชครับ
ถูกต้องครับ
เอามากินกันเลยดีกว่าไหมครับ
อะไรนะฮะ
เราเราพักกินข้าวกันก่อน
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเราปูเสือแล้วเราเอาเอาพวกนี้มากินเลยนะ
สิ่งที่นี่อร่อยทั้งหมด
เอาละครับกลับมาที่อ้อมแอม ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แป้งนวดแผ่นบางๆนำมาทอด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย
สนับสนุนโดย วัสลินดิฟ ลิสโตโลชั่น เอฟ บี แบตเตอรี่ Samsung Galaxy Tab เอส สอง
นี่คือก้าวที่สองสู่เงินล้านของคุณหนุ่มอนุวัฒน์อ้อมแอมสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองกลับมาที่อ้อมแอม ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แป้งนวดแผ่นบางๆนำมาทอด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย
เร็วครับ
ไม่รู้
เร็วครับเร็วนึกอะไรได้พูดมาเลยเร็ว แป้งนวดแผ่นบางๆนำมาทอดเร็ว เร็วครับ เร็ว หมดเวลาครับ
โรตีเหรอ
โรตีอาจจะตื่นเต้นอาจจะตื่นเต้น
นึกไม่ออกอะโรตีโรตี
อ้าว
พูดออกมาหลังจากหมดเวลาไปแล้ว
ตายตายตาย
โอ้โห ระหว่างยี่สิบวินาที
ผมขอตกแทนจะได้ไหมครับคุณเอ
อะไรนะครับ
ขอตกแทน
ผมขอตกแทนน้องเขาจะได้ไหมครับ
ไม่ ถ้าคุณอย่างนั้น
ผมขอร้องคุณครับ
ผมไม่อยากจะขัดคุณเลย นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ข้างล่างเอาเบาะออก
โอ้โหลงไปหัวฟาดพื้นที่เธอสาธุ
ไม่เป็นไรครับผมยังขออยู่ต่อแล้วกันครับผมโอเค โชคดีครับ
โอ้โหคำง่ายๆอาจจะแบบนึกไม่ถึงหรือนึกทันตอนเวลามันหมดไปแล้ว ผู้ชนะในการดวลครั้งที่สองคุณหนุ่มอนุวัฒน์ครับ อ้อแม่มีอะไรอยากจะบอกคุณหนุ่มไหม
ก็โชคดีนะคะ
อ่ะ
ก็โชคดีนะคะ
อ่ะ
บอกได้เลยว่าพอน้องลงไปปั๊บบรรยากาศรอบๆดูวังเวงเลย
เอาละครับมาดูกันครับว่าค่าหัวนะครับของอ้อมแอมคือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาท
น้อย
โอ้โหผ่านไปสองคนนะครับตอนนี้นะครับสะสมเงินรางวัลไปแล้ว สามหมื่น บาทครับ
เย้
เรียกว่าผ่านการดวลไปสองครั้งเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผ่านมารู้สึกสบายๆพอสมควรครับ
ทำไม
นิ่งมาก
ทำไมหนูรู้สึกไม่สบายตัวเลยอะคะ
เออนั่นน่ะสิผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะ
เห็นสภาพของสองคนแล้วแบบกดดันมากอะ
เหลือนักสู้อยู่แปดคน ใครจะเป็นการดวลครั้งที่สามของคุณหนุ่มอนุวัฒน์เชิญเลือกเลยครับ
ผมพร้อม
ไอ้นี่มันพร้อมตลอดเวลา
ผมพร้อม
อาเก็บไว้ไหม เก็บไว้เปล่า เก่งพี่บอมเก่งสองคนนี้เก่ง
ใครดีใครดี
คนนี้มาไกลคนนี้มาไกล เรื่องนครครับ
หมายเลขหกนาคอม
เห็นบอกสุขภาพไม่ค่อยดีเราก็เลยแบบเป็นห่วง
เป็นห่วงอะไรจะหล่นตัวเดียว
รถพยาบาลครับเตรียมตัวได้เลยนะ
เอาละครับ เอาละครับเลือกมาแล้วนะครับนาคอมจะเป็นการดวลครั้งที่สามของคุณหนุ่มอนุวัฒน์
ตั้งหลายคนไม่เลือกแต่ต้องเลือกเราด้วย
มาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้ แต่ต้องตามลุ้นกันในวันต่อไปครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ Baby My Hilux Revo ปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีน Aquarius เนสกาแฟ ยามาฮ่า เอฟ บี แบตเตอรี่ ซี ที โอ เอ และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ สนใจสมัครมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage นะครับ Still Standing Thailand ได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับ ถูกต้องครับ เป็นไง นี่นิ่งๆนะครับยิ้มยิ้ม
นิ่งๆเนี่ยใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
อยากจะดูนานๆว่าแกเนี่ย จะตอบได้อีกหรือเปล่า
เอ่อส้ม
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย มะม่วง
มะม่วง
ถูกต้องครับมะม่วงครับ
ชอบให้ลุ้นนะชอบให้ลุ้น
นี่คือมุกนะครับผม อะไรนะอันนี้คือมุกนะฮะ
ใครจะตายอยู่แล้วเนี่ย